แซ่บบ่ยาย อิ่มแล้ว ยายหอมมันบ่ได้ดังใจสิเมือเกือเป็ดเลย หม้อบ่ได้จักเทื่อ มื้อนี้อิ่มแล้ว พ่อใหญ่เสิร์ชแซ่บบ่พ่อใหญ่เสิร์ช สมใจเลยเนาะ
ก็บ่ได้ใส่ไฟไว้บ่จักในเฮือน
สุดท้ายได้หม้อเดียว หม้อหนึ่งบ่ได้ กินส่ำนี้แหละมันจั่งแซ่บเนาะ สบายดีทุกคน สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้ว ทุกคน มื้อนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเนาะทุกคน สิพากันรวมญาติกินหมูกระทะเนาะทุกคน เอื้อยสาวหล้ามาจากกรุงเทพฯเนาะ เพิ่นกะถือโอกาสซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าหมูกระทะนี่กะสาวหล้าไปซื้อหมูสไลด์มาหมักเองเนาะทุกคน แล้วกะต้มน้ำซุปเองเนาะ แล้วก็ซื้อน้ำจิ้ม พวกน้ำจงน้ำจิ้มอยู่ในตลาดมาเฮ็ดกินเองเนาะทุกคน แบบกินแบบครอบครัวหั้นนะทุกคน สิพากันกินแบบกลางเดิ่นเลยเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็แบบลมสวอยหั้นนะ กินแบบหมูกระทะฮ้อนๆ คือสิแบบฟินดีหั้นนะทุกคน พ่อใหญ่เสิร์ชเพิ่นก็แบบอยากกินดนแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบมีโอกาสเนาะ ทางเอื้อยสาวหล้ากะเพิ่นมาจากกรุงเทพฯพอดีหั้นนะ ก็เลยพากันไปซื้อมามื้อเช้านี่ เบิดประมาณ 1,000 บาทหั้นแหละ รวมๆทุกคน ซื้อหมูประมาณ 3 โลเนาะ แล้วก็ซื้อพวกลูกชิ้น ซื้อฮอทดอก แล้วก็ซื้อกุ้งนำทุกคน สาวหล้าซื้อกุ้งมาโลหนึ่งเนาะ กุ้งก็ตกโลหนึ่ง 160,000 กีบเนาะ ถ้าหากคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ ถ้าหากว่าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ 240 หา 250 บาทเนาะทุกคน ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะทุกคน ถามว่ากุ้งสดบ่ ก็บ่สดปานใดเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็กินได้เนาะทุกคน ไปทุกคน เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะทุกคนเนาะ ทุกคน พากันกินหมูกระทะกันเนาะทุกคนเนาะ พากันกินอยู่ข้างล่างเลย เอื้อยสาวหล้ามาเพิ่นเลี้ยงหมูกระทะเนาะทุกคนมื้อนี้ นี่ กินอยู่กลางเดิ่นแบบนี้เลย นี่ จ้า เป็นจั่งใด กินนมบ่ โอ้ย <laughs> นี่ หมูกระทะเฮาก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เตรียมกินเนาะทุกคนนี่ อยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตา นี่
พ่อใหญ่เขาพูดแหละ โต้ไอ้หมอ
อันนี้ก็หมูเฮามาหมักเองนี่ เข้าแล้วบ่ตัวนั้น
เข้าแล้ว
นี่มีกุ้งนำเนาะทุกคน ซื้อกุ้งมาโลหนึ่ง โอ้ แมงวันอะไรนะ
แพทเนาะ กินแพท
อันนี้ก็น้ำจิ้มเนาะทุกคน อันนั้นซีฟู้ด ส่วนอันนี้น้ำจิ้ม
บ่แบ่งถ้วยบ่ น้ำจิ้ม
กินกันกลางเดิ่นเลยเด้นี่
ปีนพอปีน
ให้พ่อให้พ่อ อันเดียว
อันเดียว
แบ่งกันคนละอัน เอาน่ะเอาสี ไปแล้วล่ะ
เอาเลย
บ่แม่นไฟ มันบ่มีบ่ไฟในสัญญาณนั่นจ้ะ
ให้กระดับคือกัน
นี่
ให้บ่มาบ่
ว่าตี้เฮ้ย กูขึ้นไปปิดไฟอยู่ในบางอย่าง มาถ่ายให้สิแพ้ หรือว่าเป็นมันเป็นคือตอนน่ะบ่ ตุ๊ก หรือมันเป็นคือตอนน่ะ
เป็นยังไง
มันอันนี้มันดึงกระ
ใส่คนละปลั๊กบ่
เออ
แล้วก็เสียบอีก
เอามาอีก
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เออตัวนี้ชุดบ่
มันชุดสำนั่นมันยาวสำนั่นมั้งลองลากไปเบิ่ง นี่ได้ดิถอดออกเลย เอาไปหลายคน ไปเบิ่งด้วยอยู่ใน
มันฮ้อน
ปฏิ แล้วสายอันน่ะ
มันเบิดแล้วบ่สายน่ะ ไฟ
ว้า
มันบ่ฮ้อน
ไฟบ่เข้า ไฟบ่เข้า เดี๋ยวให้จันมาเฮ็ด
จ้อยอยู่
กินง่ายทุกคนเลย
เฮ็ดจ้อยๆ
ไฟมีปัญหานะทุกคน ไฟมันบ่ถึงอะนะ ใส่หม้อกระทะสองอัน ไฟก็เลยบ่ถึง เบิดครอบครัวเลยมื้อนี้ พากันมากินอยู่เดิ่นเฮือนเนาะทุกคน บรรยากาศก็ลมๆ เด้ทุกคน ลมเย็นๆ เนาะทุกคนเนาะ หาพ่อเพชรติมาเฮ็ด
ยังบ่เข้าเบิดสองบ่
อ่ะ เปลี่ยนปลั๊กใหม่บัดนี้ สิบ่ได้กินน่ะลีบ่ <laughs> เอาปลั๊กที่เสียบเครื่องเสียงมาใส่เลย
ขอโทษนะ
ไปเบิ่งดูหาไฟขึ้นแล้ว
ยัง
เอมี่เสียบแล้วลูก ไฟนี่เฮาคือบ่ขึ้นสั่นจัน ฮะ แม่นไฟบ่มาบ่
เปิดไฟเบิ่ง
เปิด
เปิดไฟเฮือนน่ะมันหุงอยู่บ่
เปิดไฟห้องเลยนั่นหุงได้
สุดท้ายได้หม้อเดียว หม้อหนึ่งบ่ได้ กินส่ำนี้แหละมันจังแซ่บเนาะ ส่วนฝนกับวางยานี่ลงเม็ดเนาะทุกคน จะเผาตกเด้อ กินหมูกระทะแล้วก่อน
มาเด้ มาไป
นี่
จามจามจาม
มา เบิ่งเขาบัดเนี่ย สอนทางนี้ แซ่บบ่ยาย อิ่มแล้ว ยายหอมมันบ่ได้ดังใจสิเมื่อเกลือเป็ดเลย หมอบ่ได้จักเทื่อ มันนี่อิ่มแล้วพ่อใหญ่เสิร์ชแซ่บบ่พ่อใหญ่เสิร์ช สมใจเลยเนาะ
ก็บ่ได้ไต่ไฟไว้บ่จักในเฮือน
ไผสิไต่มาแต่เว็นพุ้น
มาก็เมื่อค่ำก็ไต่ไว้
บ่คิดว่าสิเมือค่ำนี่
เพื่อสิลงมือ
กินจนมืดจนค่ำทุกคนเอ้ย เฮือนมีบ่กิน มากินอยู่เดิ่น กินจนมืดจนค่ำ
เขาผู้แนมมาเขาก็ว่าเขาเฮ็ดหยัง
ยายหอมกะเขียวแต่เมือ คิดฮอดแต่เป็ดแม่ใหญ่นี่กะ มาส่งยายหอมก่อน ทางนี้กินถ่า
ยังบ่พออยู่
กินถ่าเด้อ
ป้านาง มื้ออื่นจะเมือน้องหนุ่มบ่ ว้าว
ทุกคน ไปพิงไปมาหาแม่ใหญ่ปะ เอาแพตตี้จะเมือพร้อมข่อยบ่
บอกเอาแต่เห็ดลงนี่ เอาผักลงดีกว่า
ละละละ
พิง เฮ็ดหยังพิง
เที่ยงเฮ็ดเที่ยงในบ้าน
มาลูก มา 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 ไป ไป ไปส่งแม่ใหญ่นะแม่ ไป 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 แอะ แอะ อ้า ยังบ่ถูก อ้าย อ่ะ พี่ พี่ มานะแม่ พี่ลูกเอ้ย
เอานะแม่ครับ
ไป โอ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้ เอาไปใส่ก็ข้างหลัง
โซดาก็ไปแล้ว
เดี๋ยวดิ แม่เป่าก็เด้อ